เพิ่นเห็น
เป็นหมูเป็นหมูอยู่เนี่ย
เป็นหมู่เป็นหมู่เลยคนต้องเห็น
อ่าเด้อ
นี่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 
เออเฮ้
โอ้ยบนในบนเห็นนะทุกคน ป้าพุ่นอะ
คนนี้หาเห็นบ่หา จิ้มเอาจิ้มเอา เออจิ้มเอา
นี่
น่าเห็นบ่
โอ้นี่นี่
อันนี้พูดบักได้ได้พูดจิ้มจิ้มจิ้ม
แล่นแล้วนะพูดแล่นแล้ว นี่นี่นี่
นี่นี่เป็นหมูอ่ะ เป็นหมูเป็นหมูก็เอาเห็นบ่พูด
ฮะเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเพิ่นวะเนาะ
เอานี่พักอีดอกบ่นี่เลย
ทุกคนเลย
พักอีโต
แดกเก็บกันเพิ่นได้สี่ดอกทุกคนเลยเนาะเฮ็ดเพาะถ่าย ทุกคน
สบายดี
หา หาหกเจ็ดโลหาบ่ยากเนาะเห็นเนาะย่างเมื่อนำทางก็เห็นเนาะ
โอ้ยเบิ่งโอ้ยพี่
ย่างเมื่อนำทางหอยตุ้งนางตุ้งนางอยู่แหละทุกคนเลย
สองถุงนี่เต็มจะเต็มแล้วเนี่ย
คนละ
นี่ถุงนึงเนี่ยพูน โอ้ยเต็มแล้วอ่ะ
เพื่อนเก่าป่าทงเบื้องนี่กระทงเบื้องนั่นกระทงทุกคนเลยอ่ะเนาะ เนาะสวัสดี เอฟ ซี เด้อเนาะสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าเนาะยังคิดฮอดคิดถึงน้องออมหรือบ่เนาะบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่งแหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาเลาะเห็ด <laughs> หาเลาะเห็ดเพาะทุกคนเลยมาเบิ่งว่าจะได้หรือบ่เนาะ เลาะ มาเลาะเห็ดเพาะกับสาวโต้งแล้วก็น้องตองบ่าวมีเนาะสร้างมีแหละทุกคนเลย อ่ะผู้ ผู้ <laughs> เฮ้ยยังไม่ได้จากดอกอยู่พอแต่ลงมาแต่ในรถนี่ทุกคนเลยเนาะ มาไกลเติบทุกคนเลยมาเลาะแถวโคกนี่แหละ ได้บ่เท่าเสือ <laughs> แล้วจะไปเบิ่งนำกันว่าจะได้หรือบ่เนาะ พาทางคนได้นะ
ไม่ใช่ละเอาดอก
คนโอ้โห ไม่ใช่เห็ด โอ้ก็บีบหมุนเอานะ อ่ะเคลียร์เคลียร์ <laughs> ได้พอละสามดอกเนาะ ยังไม่ได้จะดอกอยู่ได้น้องโอ่งทุกคน
อ่าสบายดีหาเห็ดพอเด้อพี่น้อง
เบิกคนมาให้พอกันไพ่กระเป๋าสองอัน
สองถุงเด้อบ่ได้เห็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไพ่กระเป๋าสองสามอันหมดเนาะทุกคนนะ นี่นะ มาหลายคนเติบเนาะทุกคน
มายืมแล้วมีนะข้าวนึงนี่สิกี่เม็ดนี่
ใช่ จีมันเลยใช่
เออเอาเอากระตาว่านี่เห็ดนี่พี่น้องเอ้ยพี่
โบแมน
แม่นน่ะแหละ
แม่นล่ะ
เฮ็ดแล้วนี่
กูเหยียบกินเบิด
ได้ไปเบิ่งน้ำชาโต้ง
โดนไปเหยียบ
ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้ว
โอ้ยเอาแล้วพ่นวะอ่ะ นี่นี่ไง
เออนี่แม่น่ะ
เดี๋ยวเห็นแล้ว โอ้ย ป้าเบิ่งขักได้อันนี้ เป็นก้อนอยู่ โอ้ยเอาอันนั้นแห้งขูบเอาเลย เนาะ อ่าเบิ่งเอาบวงมาเขี่ยเอาทุกคนเลย ก้อนเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะน้องอ้อมเลาะจนว่า เมื่อยแล้วยังไม่ได้ฮอตเฮ็ดพอดีเลยได้ใจเบิ่งในกระตา อันตัวที่ว่าโอ้อันนี้ดอกกระเจียวนะทุกคนหันได้เห็นน้องอ้อมซะนี่แหละอันตัวที่ว่าเห็นเก็บอยู่ตอนแรกนะเฮ็ดชะโต้งคนเนาะคนเห็น คนก็เก็บก็ได้ถ่ายมาผ่าเอซี่ให้แหละได้แต่ซ้ำนี่แหละทุกคนเออเนาะบ่มี อ่ะอ่ะเราจะเลาะเบิ่งอีกว่าจะ เห็นหรือบ่เนาะก็จะเลาะเบิ่งไปคันเห็นแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะได้ลายจะได้กลับมาเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนว่าน้องอ้อมจะได้เฮ็ด ลายจังใดเนาะทุกคนจะได้พอแกงหรือบ่จะได้ฮอดถ้วยหนึ่งหรือบ่เนาะทุกคนก็ไปลุ้นน้ำกันเนาะเบิ่งน้ำกันผู้แม่นเพิ่นเห็นเฮ็ดบ่ผู้เขี่ยอยู่กวดกวดอยู่บนเนาะทุกคน เพิ่นรุ่นใส่ โอ้ บ่วงจอง เขี่ยเลยทุกคนเลยเอาตะลิวมาเขี่ย อืมน้องอ้อมยังไม่ทันได้เห็นพอดอกเลยทุกคนอันตัวทีในกระตาเนี่ยน้องอ้อมเก็บน้ำผึ้งช่องดอกให้แหละเนาะทุกคนแล้วก็กายนั่นกับของน้องอ้อมเก็บเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะน้องอ้อมเนี่ยยังบ่เห็นจักดีเลยจ้ะทุกคนแล้วจะเห็นถ้าน้องอ้อมเห็นน้องอ้อมจะเก็บภาพมาให้ทุกคนเบิ่งน้ำเนาะป่ะนี่แล้วก็มาลุ้นนำกันทุกคนเลยว่าจะได้ จักกระดอก โอ้พี่น้องเอ้ยยางมาตั้งบ้าไกลๆแล้วได้นี่น้องอ้อมกับ พวกเพิ่นพากันเลาะมาสองสามโคกเลยยังบ่ได้เฮ็ดจักดีเลยทุกคนเลยเฮาบ่มีฮอดเฮ็ดเลยเนาะแปลว่าฝนตกแล้วก็เข้ามาหาก่อนหั้นนะทุกคนเลยเนาะ ฝนตกแล้วเขามาหาก่อนก็เลยบ่มีฮอดเฮ็ดแต่น้องอ้อมใจเบิ่งของน้องอ้อม ได้น้อยเดียวได้เห็นบ่ละ เห็นบ่ละดอกทุกคนเอ้ยนี่ก็บ่ได้เก็บภาพมาให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเนาะตอนตอนเก็บบ่ละดอกก็เลยบ่ได้เก็บให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่า มันเห็นบ่ละดอกจะน้อยเห็นดอกนึงเฮิงเห็นดอกหนึ่งทุกคนที่อยากเบิ่งน้ำน้องออมอยู่บนน้องแบบว่า เฮิงเฮิงจึงเห็นดอกจึงเฮิงเฮิงเฮิงจึงเห็นดอกหนึ่งค่ะมันค่อนข้างจะหายากทุกคนเนาะ เลาะมาบอกไกลๆเลยจนชิทั่วฮอตโคกใหญ่ๆเลย สามโคกนี่แล้วพากันมาเลาะ ยังบ่เห็นฮอตเฮ็ดอยู่ทุกคนเลยเนาะ เฮ้ยเห็นแต่สาวโต้งเนาะบนได้หลายกูโมงทุกคนเลย ผู้ผลเชี่ยวชาญในการหาเห็ดทุกคน เนาะมาหาอยู่พี่กะ บ่แม่นใกล้ๆแล้วไกลเติบแล้วทุกคนเออมาหาไกลจากบ้านน้องอ้อมเติบเลยทุกคนเอ้ย ว้าเทโท เนาะค่ะมาบักใกล้ๆนั่นแหละ ยังบ่เห็นฮอตเฮ็ดอยู่ทุกคนยังบ่ได้นะทุกคนแบบเห็นแต่เขาไปหา ทางกระโต้งก็เอิ้นเอาลูกเนาะลูกคนอยากมานำโอ้เห็นแล้ว พี่น้อง เออนี่ว้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ด โอ้โห เฮ้ยนี่ เฮ้ย
เฮ็ดเพาะยัง
เฮ้ยนี่
อะบัว
อ่ะเขี่ยมึงดูค่ะ
อ้าวก็น้อยๆแล้วก็ออก
อืม โอ้ยได้สำเนียงทุกคน แบบนี้แหละเห็นแบบบางที่ก็เห็นดอกหนึ่ง สองดอกเขี่ยมันกับบ่มีเนาะทุกคนแบบว่าเขามาหาเก็บก่อนนี่เฮ้ได้แต่สำนี้ ไงเด้ โอ้พวกคนพากันรอ แบบว่าไปหาจนเมื่อยนะทุกคนยังบ่ได้อยู่ได้เดี๋ยวนี้นะแต่จะหาอีกนะทุกคนกัน <sighs> ดอกหนึ่งก็ยังไม่ทันเห็นทุกคน ทุกคนว่าเลาะมาไกลเติบแล้วยังบ่เห็นอยู่ทุกคนว่านะโอ้ย ดอกเดียวก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะวันนี้ เขี่ยเบิ่งกับบ่มีค่ะ คันมันสิเห็นนะแบบว่ามันฟูขึ้นเลยเนาะทุกคนเลย พาอย่างมาไกลเติบไปได้อันนี้จึงเห็นดอกหนึ่งนี่นะ <laughs> เพิ่นเห็น
เป็นหมูเป็นหมูอยู่เนี่ย
เป็นหมูเป็นหมูเลยคนต้องเห็น
อ่าเด้อ
นี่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 
เออเฮ้
โอ้ยบนในบนเห็นนะทุกคน ป้าพุ่นอะ
คุณดิหาเห็นบ่หาน จิบเอาจิบเอา เออจิบเอา
นี่
น่าเห็นบ่
โอ้นี่นี่
มันได้พูดบักได้ได้พูดจิบจิบจิบ
แล่นแล้วนะพูดแล่นแล้ว นี่นี่นี่
นี่นี่เป็นหมูเอ้า เป็นหมูเป็นหมูก็เอาเห็นบ่พูด
ฮะเป็นหมูเป็นหมูเลยเพิ่นวะเนาะ
เอานี่พักอีดอกบ่นี่เลย
ทุกคนเลย
ผักอีโต
แดกเก็บเพิ่นได้สี่ดอกทุกคนเลยเนาะเฮ็ดเพาะถ่าย ทุกคน
สบายดีพี่น้องได้เฮ็ดได้มื้อนี้ได้เฮ็ดหาหกเจ็ดโลได้ได้เด้อพี่น้อง
หา หาหกเจ็ดโลหาบ่ยากเนาะเห็นเนาะย่างเมื่อนำทางก็เห็นเนาะ
โอ้ยเบิ่งโอ้ยพี่
ย่างเมื่อนำทางหอยตุ้งนางตุ้งนางอยู่แหละทุกคนเลย
สองถุงนี่เต็มจะเต็มแล้วเนี่ย
คนละ
นี่ถุงนึงเนี่ยคุณ โอ้ยเต็มแล้วอ่ะ
เพิ่นเข้าป่าทงเบื้องนี่กระทงเบื้องนั่นกระทงทุกคนเลยอ่ะเนาะ นี่เลยสิ่งที่ได้เนาะทุกคนเลาะ เลาะเกือบสามโคกนี่แล้วจ้ะทุกคนเลยเลาะประมาณสามโคกแล้วได้เฮ็ดตามนี่แหละทุกคนเลยเนาะ ป้าเดี๋ยวก็จะพากันเมื่อแล้วเนาะมันก็จะพากันกลับแล้วพากันขี่รถใหญ่มานำข้าเจ้าเนาะ พากันขี่รถใหญ่มานำข้าเจ้าก็สิพากันเมื่อแล้วแหละบ้านนี้ฮะเพราะว่าข้าเจ้าจากเมื่อแล้ว คันข้าเจ้าว่าว่าบ่อึดดอกเฮ็ดนะ หากน้องอ้อมว่าบ่อึดทุกคนเอ้ย ขี่รถเมื่อนำทางก็เห็นแล้วหอยเต็มอยู่แคมทางทุกคนเอ้ยไปอยากได้เลือกเอาเลยเนาะ เฮ้ยบ่อึดดอกเห็ดเนาะเราจะพากันเมื่อแล้วเราจะพาไปเบิ่งของซาโต้งทุกคนเอ้ยเพิ่นได้ลายสนใจของเพิ่นอันนี้ของน้องอ้อม ของเพิ่น ป๊าดนะ คนในเมืองนี่ของน้องอ้อมมาเอาเบิ่งเอามาเลี้ยงกันเบิ่งค่ะ
พอปานกัน
เออพุ่นน่ะพอไปกันเนาะทุกคน ไปสิพากันเมื่อแล้วเนาะวันนี้ก็สิบ่ได้เลาะแล้วแหละวันนี้ย่างเมื่อแล้วแต่น้องอ้อมก็จะขอตัวกลับก่อนเนาะก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะทุกคนเนาะกับฝาก เอฟ ซี ทุกคนในเด้อเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมแน่เนาะคนเอ้ยเนาะเบิ่งคลิปน้องอ้อมให้จบเนาะทุกคนถ้าคลิปคลิปนี้ก็จบเนาะคลิปน้องอ้อมทุกคนเอ้ยไปทียังคิดฮอดคิดถึงน้องอ้อมอยู่บ่เนาะบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วพวก
นี่พี่น้องเอ้ยเคยกินบ่นี่
ใบมันจะเก็บมือเห็ดยังอันนี้
เอามากินกับแจวพัก
อ๋อ
ก็เอิ้นว่าพักตะหมกก็เคยเห็นกดไลค์กดแชร์มาให้ในเด้อ
<laughs> พักตัวหมู
ให้น้องอ้อมบ้านนาเด้อนี่เด้อนี่
น้อยเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องอ้อมกับพวกเพื่อนเนาะที่มาหาเห็ดปอกะบ่ได้เนาะแล้วคนเนาะเมื่อก็คือสิได้หลายอยู่ดอกแวะตามแคมทางก็ได้หลายอยู่ดอกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> หอยเต็มอยู่แหละตามแคมทางนะทุกคนแต่น้องอ้อมก็สิขอตัวกลับก่อนสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปน้องอ้อมเนาะถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้อยู่มันคนยืนถ้าน้องอ้อมเว้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีพบกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย